ผมกันแตกแตกไปแล้วนะ ถ้าออกคือผมออกเลยนะ ถ้าผมออกได้ผมออกเลยนะ <laughs> ไป ไปดิ เฮ้ย โอ๊ยประตูออกไม่ได้ ชิบหายแล้ว ไม่ เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ เข้าสู่ช่องดูดีชาแนลช่องดูดีของคนดูดีเท่านั้นที่ดูได้ คนที่เข้ามาดูได้ แสดงว่าคนนั้นดูดีนะครับผม อยู่กับผมอีกแล้วครับก๊อฟดูดีชาแนลและในวันนี้เหมือนเดิมครับ ในวันนี้เราอยู่กับเกม Home Sweet Home Survive นะฮะ แต่ในครั้งนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่ออฟนะครับ ซึ่งเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็เล่นผีน้องเบลไปแล้วนะครับ หลังจากอัปเดตก็รู้ได้ว่าน้องเบลนั้นถึกขึ้นจริงๆนะครับผม และในวันนี้ครับผมก็จะมารีวิวความสามารถใหม่ของพี่ออฟนั่นเอง นั่นก็คือหมัดของเขาเนี่ยสามารถ stun ผีได้ เข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่าครับว่าหลังจากที่ปรับ buff ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเก่งกาจและทนทายาทแค่ไหน ไปดูกันเลยครับผม และก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมกอล์ฟดูดีชาแนลด้วยนะครับ เอาละฮะในที่สุดเราก็ได้ห้องกันแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเกมนี้เราจะรอดหรือเปล่าในเกมนี้นะครับผมในทีมของเรานั้นมีพี่ติมทั้งหมดสองคนอ้าวหลุด What? โอ้โห แต่หาห้องให้อัตโนมัติเลยนะ เราไม่ต้องกดหาห้องใหม่นะเขาหาห้องให้เราอัตโนมัติ น่าจะมีคนกดออกแน่เลยผมคิดว่านะ หรือว่าเขากลัวพี่ออฟหรือเปล่าหลังจากที่ปรับมาใหม่ เมื่อกี้นี่เจอผีพี่จีนด้วยนะ โอ้โห ยังไงดีวะเนี่ย ในระหว่างรอครับผมก็เปิดหม้อเลยแล้วกันครับ มาฮะ อือหือ เกลือครับ ไม่ต้องพูดถึง พี่ใช้ยาสีฟันอะไรคะ สูตรเกลือยังไงล่ะ สูตรเกลือยังไงล่ะ ยังไง โอ้สีเขียวมา อือหือเกลือเขียวยังไงล่ะ สีม่วงมาหน่อย อือหือเขียวสองอันติดติดเกลือเขียว มาอีก เขียวอีก มาอีก ไม่มาแล้ว เกลือล้วนๆ ผมใช้เกลือล้วนๆ เฮ้ย อันใหม่นี่หว่าอันนี้ เป็นสติกเกอร์ครับผม เฮ้ย สีฟ้า เกลือฟ้ายังไงแล้ว <laughs> มา เออ เอ้ย skin ใหม่พี่ติม เอาว่าสกอ่า skin เสื้อเชิ้ตขอบแดง มาครับผม ห้าชิ้น ก็ขาวไปห้าชิ้นเลยละกัน ก็ขาวไปห้าชิ้นเลยละกัน อีกห้าชิ้นครับผม โอ้โห ก็ขาวไปห้าชิ้นอีกเลยละกัน ในระหว่างรอห้องครับ คือโอ้ยใครไม่มีอะไรทำนะครับ ก็เข้าร้านค้านะผมช้อปปิ้งฮะ ก็ช้อปปิ้งไป ก็ยืนยันไปครับ แล้วก็ อ่ารู้สึกว่า skin ของน้องยูริใช่ไหมที่เข้ามาใหม่ อุ้ยมัน หนึ่งพันแปดร้อย ประมาณสามร้อยบาทป่ะสามร้อย เอาแล้วฮะทุกคนตอนนี้ก็ได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยครับ ทีมใหม่ของเรานะครับมีพี่ยามหนึ่งคนนะฮะแล้วก็มีน้องยูริหนึ่งแล้วก็พี่อ๋องสุดแซ่บของเรานะครับแต่ว่ามาใน skin ที่แบบ บ็อกเซอร์ลายลายดอก <laughs> ซึ่งไม่เคยเห็นเลยนะฮะ ได้เป็น skin อ่าช่วงสงกรานต์นะครับผมผมไม่มีนะ มาดูนะครับว่าครั้งนี้เราจะเจอกับด่านอะไร เอ้ยด่านหนองน้ำผีพายปะเนี่ย เห็นเขาบอกว่า meta นี้นะครับเป็น meta ของผีพาย โอ้ ยังไงวะเนี่ย น่าตื่นเต้นเร้าใจสุดๆวันนี้ต้องขึ้นไปเปิดประตูก่อนครับ ขึ้นไปเปิดประตูก่อนนะครับ โอ้โห มาถึงเลยเหรอมาถึงก็เอาเลยเหรอ จริงปะเนี่ย จริงปุ้นี่ มาหรือเปล่าไม่รู้เปิดกล่องกันครับ เปิดกล่องครับสวยดีใจมาก <coughs> ค่อนข้างเจ็บคอนะแหกปากบ่อย <laughs> ช่วงนี้ แหกปากบ่อย ยังไงยังจะขึ้นอีกขึ้นมาทำไม ผีพายหรือเปล่าวะผมกลัวจะเป็นผีพายมากเลยอะทุกคน เป็นผีพายตรงนี้ก็ไม่น่า ไม่น่าที่จะจุดพิธีเท่าไหร่นะแต่ว่าก็พอได้อยู่ครับ ก็จุดกันไปก่อนดีกว่าไม่ได้จุดนะฮะ อืม คืนไม่มา เฮ้ยพี่ พี่ออฟเสื้อขาดปะน่ะไหล่ขวาพี่อะ พี่เสื้อขาดเปล่าไหล่ขวาเฮ้ยมีคนโดนไล่อยู่นะน่าจะเป็นนายามครับโดนไล่อยู่ ข้างบนนี้ไม่มีกล่องครับแสดงว่าด้านซ้ายเราน่าจะมีกล่องนะฮะ สองวินาทีครับกับ skill ของเขา เปิดกล่องไว้รอเปิดกล่องไว้รอเฮ้ยตรงนี้มีคนมาพังประตูแล้วปะเนี่ย อาจจะก็ได้นะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ อันนี้อะไรอะน้ำมนต์ น้ำมนต์โดนใจเธอหยิบขึ้นมาโอ้เหลือหนึ่งวิ เฮ้ยสวดแล้วหนึ่งพิธีครับตรงนี้ต้องสวดได้แล้วแหละผีพายครับผมได้ยินเสียง ปาน้ำมนต์อมฤตอยู่สวยดีใจมากได้ยินเสียงผีพายปาน้ำเมือกอยู่นะครับ เมื่อกี้เสียงเว้ยเว้ย อ่ะ ขอตะปูหน่อยเยี่ยม ไปเลยไปเลย <coughs> พี่อ๋อง พี่อ๋องจะมาทำแบบนี้กับน้องไม่ได้ เฮ้ย ต้องไปช่วยครับต้องช่วยละต้องช่วยละ ต้องช่วยละโอ้โหเปิดเกราะเปิดเกราะ เปิดเกราะกระท่อนั่งแว่นน้องยูริ มานี่มานี่ รอดักรอดักรอดัก ดักตี โอ้โห นิดเดียวโธ่ นิดเดียวเมื่อกี้ ตายซะ ไอ้พวกคนเลว เรานี่หว่าพวกคนเลว ตอนนี้ผีน่าจะไล่พี่อ๋องอยู่นะครับ เราก็พยายามเปิดกำแพง โอ้โหโดนกู เออ เฮ้ยอะไรอะเปลี่ยนเป้าเหรอ เปลี่ยนเป้าเหรอ เอ้ยโอ้โห รู้ดี รู้ดีเป็น รู้ดีเป็นที่สุดรู้ดีเป็นที่สุด ยังไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยยังไง โอ้โหโดนโดนไปดีกว่าครับ ไม่เร็วไม่อยู่แล้ว คนคนนี้เขาไม่อยู่แล้วไปดีกว่าเขาคงบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้ออฟคนนี้มันทำไมจังห้าวจังวะ อะไรอย่างงี้แน่เลย ก็เลยไป เอาแส้ไว้ก่อนครับแส้สามชาร์จด้วย เอาเรื่อง ตรงนี้ได้ปะเนี่ย เฟดอยู่หรือเปล่า เฟดอยู่หรือเปล่าชิปอยู่หรือเปล่า ชิปอยู่หรือเปล่าเสียวนะ เสียวเลยว่ะทุกคน
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เสียวเลย
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุท
มาหรือเปล่า
ธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โดยทีนึงแล้วเจ็บนะฮะ
สุขโตนะโมเม
มาหรือเปล่าไม่มาไม่มาไม่มีใครแจ้งตำแหน่งผีเลยอะ อู้ กลัว กลัวกลัวมีคนจุดเหรอถามจริง
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
จุดเลยเหรอ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นั่นไงมีคนจุดหนึ่งพิธี
สุขโตนะโมเมโสปตินะ
เช็คเช็คเช็ค เช็ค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  อยู่ดิอยู่ดิ พี่อ๋องพี่อ๋อง โอ้โหโดนอีนางผีร้าย โอ้โหโดน โดนนะเนี่ย โอ้โหยังไง อืมอีผีบ้า ยังไง <laughs> ไม่นะไม่นะ ไม่นะเออแตกผมแตกแล้วไม่นะ หนีก่อนหนีไปก่อนหนีไปก่อนปิดเปรียดไปหนึ่งทีกระโดดลงลงใจตรงนี้สวยดีใจมาก ชิปมาตรงนี้หรือเปล่า เขาไปนู่นเขาไปนู่น โอ้ยชิปชิปไหนอะชิปลงไหนอะ ชิปไหนไม่รู้ ไปไหนแล้ววะ กลัวนะครับ โอ้โหผมจะแตกแล้วอ่ะผมทีเดียวผมแตกได้เลยผมไม่อยากแตกคนแรก ไม่อยากเป็นคนแรกของเธอ ฉันไม่อยากเป็นคนแรกของเธอหรอกนะอีนางผิวร้าย อีนางผิวร้าย ยาอยู่ไหนขอยาก่อน ฉัน ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย ไม่นะ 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 มันมามันมา อีนางผีร้ายตัวนี้มันมาอยู่ ไปก่อนไปก่อน หนีอยู่หนีอยู่หนีอยู่ ฉันไม่อยากเป็นคนแรกของเธอเอ้า อย่ามาดักหน้าดักตาพี่พี่ไม่ชอบ อย่ามาดักหน้าดักตา ไม่เอานะไม่เอานะอย่าดื้อนะ ผมหายาก่อนเลยครับตอนนี้ ผมหายาก่อนเลยครับ ต้องหายาโดยด่วนเลยสวดเลยแล้วกันครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้อยู่ดีก็จะแตกกันน่ะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อยู่ดีก็จะแตกกันน่ะ
นะโมเมสุขโตนะโมเม
อยู่ดีก็จะแตกกันน่ะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ยังไง ช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันตึงนะครับตึงว้าวว้าวว้าว เฮ้ยเยี่ยมโอ้โหทำได้ดีอยู่ดิอยู่ดิ ทำได้ดีมาก เฮ้ยเอ้ยปิดประตูไว้ก่อนไปแล้วครับผม ยังไง ยังไงใช้ไรนะครับหนีรัวๆหนีกันรัวๆตึงอยู่ตึงอยู่โอ้โหยังเอาดีนี่ที่เขาตาไม่แม่นเท่าไหร่ฮะเขาปาน้ำเมือกไม่แม่นเท่าไหร่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โดนทีนึงเราตาย อยากได้ยามากเลยครับตอนนี้ทุกคน เขาเขาโซนเขาโซนพิธีแล้วอะ เขาโซนพิธีแล้วอะยังไงดีวะ เขาเห็นผมเขาเห็นผม เห็นผมหรือเปล่าวะ <coughs> ฟังเสียงเท้านะครับจ้อแจ๊ะจ้อแจ๊ะ โอ้ยยากแล้วครับตอนนี้โซนโดนโซนพิธีพิธีหนึ่ง เก้านาทีครับ ผมลงไปนี่ผมจะโดนปะวะผมต้องหายาทุกคน คือผมต้องหายา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ขอทีเดียว
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
แล้วก็ไปหายาเฮ้ย เออปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน อย่าตามอย่าตามไม่เอา เขาตามเขาตาม เข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วโอเค เราหายาเลยครับตอนนี้เราหายาเลยครับ ขอหายาหน่อยนะขอหายาก่อนนะโอ้โหติ่งเดียวทุกคนติ่งเดียวเลือดเหลือหนึ่งอ่ะ เลือดเหลือศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะ ไม่แจกแล้วครับ ผมอยากได้อะไรที่มันดีกว่านี้ขอยาหน่อยได้ไหม please ไม่อยากตาย โอ้โห ขอยาหน่อยครับ กล่องเนี้ยขอยาหน่อยเร็วๆเลยเร็วๆเลย I need healing I need healing ช่วยหน่อยนะครับสนับสนุนหน่อยนะครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ถึงแล้วอื้อหือเลย เจ็บหนักจะจัด ขอยาก่อน มันเดินกลับมาแล้วมันเดินกลับมาแล้ว โอ้โห นี่หรือคือยา นี่หรือคือยา อยากได้ยามากกว่า ขอยาหน่อยขอยาหน่อย เขาเดินอยู่ตรงนี้ครับผีอะ เฮ้ย เอออย่ามาอย่ามา
อย่าหนีนะ
เอ้ยอย่าหนีนะ หนีสิวะ
อย่าหนีนะ
หนีสิหนีสิหนีไปกลัวหนีไปกลัวหนีไปเร็วๆ ไม่ ไม่ ไม่นะ ไม่นะวู้ กลัวหนีเร็วๆเลย ไม่ต้องพูด ไอ้ออฟมึงไม่ต้องพูด กูจะหนี มึงไม่ต้องพูด โอ้โหไม่มีไม่มีเลยเจ้าค่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด มาหรือเปล่าโหเกมนี้ตึงจัดครับ เลือดเหลือติ่งเดียวอ่ะทุกคนไม่ไหวหรอก จริงๆ ต้องหาพิธีหนึ่งจุดครับ ซึ่งพิธีหนึ่งจุดก็คือ โอ้ ที่หนึ่งจุดอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่กล้าออกไปเลยอะตอนนี้ทุกคน เสียงใครเดินจอแจ๊ะเสียงผมปะ หน่อยละกันสักหน่อยละกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เอ้ยกูจะตายแล้ว ว้าย ไม่นะโอ้โหแตกจนได้ แตกจนได้ ชีด จิบหายแล้วใครก็ได้หายาไว้หน่อย โอ้โห มีใครหยิบวิญญาณผมไปหรือเปล่าเฮ้ยมียาว่ะน้องยูริไม่ใช่ยาปะ ไม่ใช่อะไรวะน่ะเมื่อกี้ เฮ้ยโดนแล้วยูริหนีไปน้องยูริปิดเปรตเปรตไปที่หน้าเออ ตรงมีคนมาหยิบแล้วพี่อ๋องพี่อ๋องดีพี่อ๋องหนีเร็วๆพี่อ๋องได้หรือเปล่าพี่อ๋องอย่าอย่ามะนาวหมดพี่อ๋องมะนาวหมดพี่อ๋องมะนาวหมดแล้วเปล่าพี่อ๋องต้องหนีพี่อ๋องต้องหนีพี่อ๋องต้องหนีแล้วพี่อ๋องต้องหนีแล้วดีปิดปิดประตูใส่กลอน เข้ามุงนอนคิดถึงใบหน้าเฮ้ยตรงนี้มีคนอยู่เยอะเลยดีถ่ายสวย โอ้โห ไม่ยอมเลยว่ะคนคนนี้ยังไงพี่อ๋องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโอ้โหเรียบร้อย นิดเดียวนิดเดียว ยังไงดีวะเนี่ยโหเล่นตึงเลยตอนเนี้ย อย่างตึงเลยตอนเนี้ยอีกสี่นาที อีกสี่นาทีต้องจุดต้องจุดแล้วหวดแล้วเปล่าไม่น่าได้ครับเพราะว่าไม่มียาเลยฮะเอาละตอนนี้ยองอยู่ที่พยายามหยิบวิญญาณของเราขึ้นมาครับผมและพยายามที่จะเอาไปสวดนั่นเอง วิ่งเข้ามาตรงนี้ครับแล้วผีพายเหมือนจะไม่ย่อท้อไม่ใช่วิญญาณผมด้วยวิญญาณพี่อ๋อง วิญญาณพี่อ๋องต้องวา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 งก่อนวางก่อน เดินวนเดินวน เดินวนกับคนอย่างเธอเอาโดนกดอันติ โดนกดอันติมาแล้วฮะตอนนี้ มะนาวหมดแน่นอนอีตายโยแล้วหนีหนีไป ไป ไม่ ไม่โอ้โหแตกอีกหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เราตื่นขึ้นมาแล้วเราตื่นขึ้นมาแล้วเราจะต้องหายา ชิบหายแล้วครับผมตอนนี้ยากยากจะจัดยากจะจัด ยากแล้วครับยากแล้วครับ เออ ต้องหายาทุกคนไม่ได้ครับต้องหายาจริง โอ้โหแล้วตรงนั้นสองวิญญาณอ่ะ เฮ้ย ฉีดยาเลยแล้วกัน ฉีดยาเลยแล้วกัน นิ่ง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  นิ่ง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  เหมือนอยู่แถวนี้เลยอะไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ เห็นผม โอ้โห ผมหนีให้ผมหนีให้ผมจุกให้เอ้ย ยังไง เออ เฮ้ย เออ
ไปไกลเลยนะ
ไปไกลเลยนะ เออ เออ ได้เปล่าได้เปล่าต้องตื่นแล้วสักคนนึงอ่ะ เฮ้ยตื่นนะน่ะเยี่ยมโอ้โห ตึงจังวะเกมเนี้ย ต้องรีบสวดแล้วครับต้องรีบสวดแล้วครับ ต้องรีบสวดแล้วครับ ตอนนี้ ต้องรีบสวดแล้วครับ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
รีบสวดเลยรีบสวดเลย
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
รีบสวดเลยรีบสวดเลย
พุทธัสสะ
ทำดีทำดี
โตนะ
ตึงจังวะ
โสปโตนะ
อย่างตึง
โตติอสัน
โอ้ไม่รอดคือผมก็ต้องเอาลงอ่ะคลิปเนี้ยคือมันตึงมากตึงเกมจัด
อาเสติ สุขโตจะอนา
ผีพายเขาโซนดีอยู่เอ้ยจุดสอง
คาเปตา
จุดสองจุดสองแล้วจุดสองแล้ว
ตาอคเนวา
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
มิตาชยมา
อีกนิดเดียว
มนุส
นิดเดียวเท่านั้น
โอทวันทา
อีกนิดเดียวเท่านั้น
ขังขะ
อีกเพียงแค่นิดเดียวพี่อ๋องไปแล้วกูร้องเพลงอะไรของกูเนี่ยพี่อ๋องไปแล้ว
มหา
พี่อ๋องกูไปแล้วพี่อ๋อง
เตกัมเม
บ๊ายบาย
สันตินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
อ่ะ ดีโอ้โห กูออกประตูเลยแล้วกัน กูออกประตูเลยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเอานี้ดีกว่า รอประตูครับรอประตูครับทุกคนครับทุกคนครับรอประตูนะครับทุกคน ผีพายเขาน่าจะมี เขาน่าจะมีพลังวิญญาณที่ค่อนข้างเยอะ เขาน่าจะมีพลังค่อนข้างวิญญาณค่อนข้างเยอะ เปิดไว้เปิดไว้หาของหาของ เราต้องออกเราต้องออกเราสามคน ถ้าเขามีนี่น่าน่าน่าจะสู้ไม่ไหว โอ้โห
จัดการให้เอง
มาหรือเปล่า มาหรือเปล่า เก้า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 แล้วเก้าเก้าแล้ว เออ เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว เก้าเก้าแล้ว อยู่นี่อยู่นี่ โอ้โหโดนโดนโดน เขาไม่กล้ามาเขาไม่กล้ามา เฮ้ยกดก่อนแล้ว กดก่อนแล้วไปนู่นแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหกดกด ulti กด ultimate เขาน่าจะมีดิ้นรน น่าจะมีดิ้นรนอยู่ อืมอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่นี่เหรอ เฮ้ยชี้ไปแล้วชี้ไปแล้ว ระวัง ระวังนะ อยู่นี่อยู่นี่ อยู่แถวเนี้ยไม่รู้อยู่ตรงไหน หาไม่เจอ หาไม่เจอแล้ว ผมกันแตกแตกไปแล้วนะถ้าออกคือผมออกเลยนะถ้าผมออกได้ผมออกเลยนะ <laughs> ถ้าใกล้ตายอ่ะคือต้องออก ไม่ได้ครับ คือเราต้อง save save พลังชีวิต save ชีวิต save ชีวิต save ชีวิตของเรา ทุกคนต้องเปิดตะปู เปิดประตูโอ้ย เปิดประตูไว้ เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่อง เพื่อนเรา ข้างล่างปะ เดี๋ยวผมเปิดประตูไว้ให้แล้วกัน นะ เปิดประตูไว้ให้แล้วกัน เปิดประตูไว้ให้แล้วกัน ถึงแม้จะไม่ได้ทำ damage ก็เถอะ เปิดประตูไว้ให้ เปิดประตูไว้แล้ว อยู่ไหนอะ อยู่ไหนหมด โอ้สดชื่น เฮ้ย โอ้ยโดนว่ะ เฮ้ยโดนว่ะคนคนนี้ เออเฮ้ยโดนนะ โดนนะ เฮ้ยเออยังไง ยังไง ต่อยไม่โดน กระโจนใส่หน้า ผมว่าผมไปดีกว่าวะทุกคน รันรันรัน เอ้ยไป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 เลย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  เอ้ย ไปไปดิเฮ้ยโอ้ยประตูออกไม่ได้ชิบหายแล้วไม่ ไม่โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้เกม ไม่นะ ออกประตูไม่ได้ มันไม่ออกประตู The door The is back โอ้โห ผมออกประตูไม่ได้ทุกคน โอ้อะไรวะเนี่ย ทั้งหมดที่กูทำมากูทำเพื่ออะไรกูเปิดประตู ทุกบานเพื่ออะไร ช่วยบอกกูที โอ้โห โอ้โหนั่นไงแต้มน้อยเลยทีเนี้ย โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะครับสนุกกันหรือเปล่านะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมและก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์แล้วก็กดกระดิ่งติ้งไว้ให้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่สนใจสมัครสมาชิกช่องของผมนะครับก็สามารถสมัครได้เลยนะครับผมมีทั้งหมดสามระดับเลยนะฮะ เอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบและติดตามนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ